สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เย
สวัสดี้ค่ะ
วันนี้มารีวิวอะไรคะลิน
รีวิวของเล่นลูกโป่งแล้วก็พัดลมสกายนี่
เออพัดลมสกายด้วยใช่ไหมไหนไหนโชว์ที่โชว์ทีละอย่างได้มาจากไหนคะ
มีพัดลมสกายด้วย
ได้บาง จาก
พาอะไรนะคะ
พาซิโอค่ะ
โอ้
พาซิโอใช่ไหมอันนี้มันคืออะไรอะคะ ไหนอธิบายไปอย่าง
ปาก
เก็บก่อน
นิ่งๆหน่อยสิคะนิ่งๆนิ่งๆหน่อย
เนี่ยชูนิ่งๆให้พ่อสิ
เออชูนิ่งๆเออ
นี่
หรอแล้วตาปลามีตาไหมอะ
มี
ไหนโชว์ให้พ่อดูหน่อยสิ เหรอเออเขาทำเก่งดีเนาะ เออเขาทำเก่งดีอะ
ตอนอันนี้ตอนแรกว่าขอปืนก็ได้ค่ะเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา จัดให้เขาก็เลยได้อันนี้มาให้น้องนกตอน
เหรอ โอ้นี่ของน้องนบนะ
แล้วของหนูล่ะ
เออ
อ๋อ
ไหนของหนูคืออะไรคะ
mermaid
mermaid ชื่ออะไรอ่ะ mermaid ตัวนี้ชื่ออะไร
เอเรียล
แอเรียลเอาตรงๆให้พ่อดูหน่อยสิครับพ่อไม่เห็นหน้าแอเรียลเลย
ไหนโชว์หน้าให้หน่อย โชว์แอเรียลให้หน่อย
เออทำตรงๆให้พ่อดูหน่อยโอ้โห
อ๋อแอเรียลผมสีแดงด้วยใช่ไหมคะ
แอเรียลนี่ผมสีแดงอย่างนี้เหรอคะ
เดี๋ยวลอง
หรอโอ้มีหนมนมด้วยนะเขาทำหนมนมมาให้ด้วยเลยนะ
เนาะเก่งเนาะ
เออเขาทำเก่งนี่นะ
เสื้อใน
เออเสื้อใน
นี้ก็จะเป็นหาง
เอออันนี้อะไรอะครับนบ อันนี้อะไรพัดลมสกายใช่ไหม
อันนี้อะไรคะ อ๋อพัดลมสกายยอมปล่อยแล้ว
โอ้โหไหนลินเล่นพัดลมสกายให้พ่อดูหน่อยเล่นยังไง มันต้องทำยังไงบ้างอะ
นี่ปุ่มมันอยู่นี่ใช่ไหมคะ
ได้มาจากไหนได้มาจากไหน ได้มาจากอะไรนะวิลล่าใช่ไหม
ใช่
วิลล่ามาร์เก็ตปะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่าแถวๆนั้น
ใช่ใช่
นี่
อ๋อคือกดปุ่มตรงนิ้วชี้ของลินน่ะนะเออนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็เราก็กดค้างไว้ใช่ไหม
มันมีถ่านมา
เออเย็นดีเหมือนกันเนาะ
มันมีถ่านมาให้ด้วยนะ
ไหนเออเย็นดีเหมือนกันนะเนี่ยคือผมชอบอะไรอย่างหนึ่งตรงที่ใบพัดเขา
ทำให้
ไม่อันตรายนะมันนิ่มๆเนี่ยเห็นไหมมันโดนได้
มืออะไรให้เด็กเล่น
เออแต่ยังแต่จะให้ดีก็อย่าไปขวางมันเลยเนาะ ใช่ไหมคะลิน เนอะแต่จริงๆแล้วไอ้ตรงข้างล่างนี่มันมีขนมให้ด้วยไหม
ใช่
ใช่ไหมคะไหนเปิดยังไง คือลินเขา แอบเอาไปเก็บเรียบร้อยแล้วว่าเขาหวงของเขาเฮ้ย อะไรอ่ะ
มีตัวปั๊มด้วย
ที่ปั๊ม
อ๋อมันมีที่ปั๊มที่ปั๊มเป็นรูปอะไรอะคะ
ลูกสกายเลยนะ
อ๋อไหนดูซิเดี๋ยวลองปั๊มให้ดู
อ๋อไหนเดี๋ยวลองปั๊มดูสิ หาแม่
นี่มันจะชัดมากเลย
เหรอคะ
โอ้โห
เฮ้ย เป็นรูปสกายเออน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน
เออ
รู้จักกันไหมอะสกายอะมันมาจากอะไรคะลินมาจากเรื่องอะไรคะ
การ์ตูนเรื่องอะไรคะ
พอปะเทล
เออจากพาวพาโทใช่ไหม
แล้วเพื่อนสกายมีชื่ออะไรบ้างหนูรู้ไหม
มี เชฟลาโบ ล็อกกี้ ซูมา มาเชล
เนอะคะครบยังคะ
ล็อกกี้
หรอแล้วไรเดอร์อะคะ
ไรเดอร์ก็มี
เออไรเดอร์เป็นใครไรเดอร์เป็นคนหรือว่าเป็นหมา
คนค่ะ
เป็นใครนะ
คน
เป็นคนเหรอเหรอมีอยู่ช่วงหนึ่งนี่ เป็นติ่งนะเป็นติ่ง
ฮิตฮิต
เออเป็นติ่งตอนนี้ไม่ค่อยละไม่ค่อยเป็นติ่งแล้วใช่ไหมคะ โอเคไหมตอนนี้เล่นเสร็จหมดหรือยังรีวิวหมดหรือยัง
อย่า
ยังเหรอมีอะไรอีกอ่ะ
ไหน
มีอะไรอีกคะ
แม่ลองปั๊มดู
เออ
แม่ก็ชอบนะ
จริงๆแม่เขาก็ชอบอะไรมุ้งมิงพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะ
เออมุ้งมิ้ง เงียบ
ไม่แล้วมันมีหมึกให้ตรงไหนอ่ะ
มันคงอยู่ในเนี้ยค่ะ
มันคงอยู่ในนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเราก็ไม่ต้องเติมหมึกอะไรแล้วเหรอ
ใช่
เหรอคะ มันน่าจะเป็นหมึกที่เป็น no toxin ไหม
ใช่
คือแบบว่าไม่มีพิษอะเนาะ
นี่เดี๋ยวเราเอาของเล่นอีกอันหนึ่งมารีวิว
ตอนนี้นลินกำลังไปเอาของเล่นอื่นมาดูซิว่ามีอะไรอีกเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ให้ก่อนนะ
วิ่งมาเลย
นี่
เอ้ยอันนี้รีวิวไปแล้วใช่
อะไรเนี่ย
อยากรีวิวอีกอะค่ะ
ไหม เอ้ยรีวิวซ้ำเหรอ
อืม
รีวิว
มันมีอะไร
ของเล่นอยู่เหมือนเดิม
เนอะ มันก็มีอันเดิมอ่ะลูก
อือหือ
มีหมามารีวิว
นี่เดี๋ยวเราไปเอาของเล่นอันใหม่ๆดีกว่านะ
มีหมาเรายังไม่ได้รีวิวเลยหมา
เพื่อน
อ๋อไหนอ่านรีวิวหมา
อ๋อเหรอไหนมันมีอะไรบ้าง
หมามันพิเศษตรงไหนนะคะ
หมามันวิเศษกับโกงพวกเนี้ย
อ๋อมันอยู่ในกรงใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อมันอยู่ในกรง
อีก อย่างหนึ่งแม่ช่วยรีวิวได้ไหม
เออพ่อช่วยด้วย
นี่อันนี้แม่เพิ่งรู้นะว่ามันสามารถถอดหัวออกได้ด้วย
ไม่มันก็ไม่เชิงว่าถอดหัวหรอกมันแค่ว่าจะให้เงยหน้าหันซ้ายหันขวา
มันหันเนี่ย เอาเหรอ ไอ้แม่หนูเอ้ยเห็นลูกออกมามันถอดหัวได้ด้วยแม่เอ้ามันถอดได้ด้วยเหรอ
เออมันไม่ใช่ถอดหัวได้อะพ่อว่านะ
ก็เพิ่งรู้
เพราะว่ามันเอาไว้แค่สำหรับหันซ้ายหันขวา
ค่ะ
โอ้ยนบนี่เล่นซะจนนิ้วเลอะหมดแล้วเนี่ย อะ อะไรไม่ต้องมาดูดิ
แขนก็
<laughs> มาดูอะไรอ่ะ ดูนี่อ่ะโอเคตอนนี้ก็ bye bye รีวิวกันแค่นี้ก่อนนะคะลิน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คราวหน้าเราจะมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะคะ
โอเคก็ฝากติดตามด้วยนะคร
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ับเย่ๆบ๊ายบาย